ป้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ดาราซ่องนางเอกซ่องมาแล้วพ่อ มาไหม อ่ะ ยัดเลยครับ <laughs> นี่ไอ้นุมาเล่นน้ำนะ
สิพอใจแล้วเนาะ
ใส่เลย
เอาไปค้างไว้ก่อน
น้อง ลูกชายก็มาพอ
ไปแกงหน่อไม้
<laughs> มาน้ำพอดา
อย่างนั้น
อืม พอดาเมื่อซื้อหัวอาหารหมูแล้วมานำ
จะเรียกว่าไอติงมากินแกงหน่อไม้
อืม ขาเมื่ออัดสีมันน้ำไอ้โน่เด้อ นี่บ่ นางอยู่นางลงอย่ามาเล่นกับไอ้โน่นี่
เอากระซ้ำมัน
มึงรู้นี่มันจะเอาได้นี่ <laughs> เห็นอันสาวคำมามาเล่นขึ้นตากูเลยบัด นางลงหลังนางลงนมบังคับแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยว นมบังคับแม่นะเบิ้ง
โอ้ยกระซ้ำเปื้อน
เอานมบังคับเนี่ยอย่างนอนบ่
ห้อยนี่ต่อยก้นจะแกงหน่อไม้เด้อ ไปค้างไว้
ไปเฮ้ยเอาลงมาถอกพี่
ของยังกระซ้ำเปื้อน
เออไปเอาไหม นางเอก ได้ยังแล้วมา พักพักแว่นพักน้ำไรมากินแกงหน่อไม้อยู่สัก กำลังต้มหน่อไม้ท่า อย่าลงได้ยังเอิ้นนะ
อีกแล้ว
นี่มันแห้งโอ้ย
แต่มันนี่
เบิ่งเบิ่งอ่อนสิเสร็จเบิ่ง
ไป ให้ได้ทำใหม่ อ่าไป
มาเอ้ย จะหน่อยเอื่อยมาจะหน่อยเอื่อยมา อยากมาว่าเอื่อย
เอาอันนี้อะไร
ได้ขนมมาอีกแล้วมาปากประเดกนะว่าเป็นพิซซ่านี่
ตามเอามา
อืม
อ้ายเบื่ออะไร
ขนมปกติไม่เอื่อยพึ่งกับเอื่อยเมนี่
แบบวันเฮ
ฮะ
เอาแบบวันทำนะ
ใช่ลูก
บน
ฮะ
นี่
อิหยังก็
บน
วนในใส
นี่
อิหยังก็ว่าไหม
ไปเอา
เอายังลูก
บนนี่
คน
บน
บนอิหยังบน
นี่อะไรอัน
คน
นี่
เต็งกับบอกใจมันว่าอย่างเนาะ หมักบ้าน บ้านหมักบ้านนะเออ
บ้าน
ก็เดี๋ยวว่ายังบนมานั่งน้ำมัน นั่งถ่าอ่อนเด้ออย่าไปใส่เด้อ อย่าบังเอิญ เด้อย่าย่ามานั่งถ่าไปมึง อยู่นั่งเนี่ยถ่าก็ไม่ยาไปมึงมาอย่าไปจ้องนะอย่ามันพาลบนะได้ อย่ารถสีพาลงอ่ะ เจ็บขา ใส่เฮ้ย <coughs> ใส่เอามาถอดมาดู
นี่ครับแต่ไว้
ใส่น้ำใส่ได้ยังนะ อ้าได้ยังนะให้ป้านะ เฮ้ยมันสิตก ใส่ยัง เอามาให้ป้าบ่ ฮะเอามาให้ป้าเดี๋ยวนี้มา ให้ป้าบ่ ฮะ อืมมันหูจักความกับแม่มันเนาะเอากระตุกมาฝากป้าไอ้
ให้แก้ให้
แนวนั้นบ่ <laughs> ฉันเข้าใจผิดหวยได้มันกันนะคำ มันก็หวยได้ ใส่ใส่ พักเวน พักเวน อยากว่าโอ้พี่น้องเอ้ย หอย
ใส่แกงหน่อไม้
หอยเลยมันอยากว่าเนาะ หอยมันวะ <laughs> ลูกนางน่ารักนะว่าจัด เอฟ ซี ว่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เอามาดิปะลุง
ไปดึงเอาผักแหวนหากระยางลงน้ำผัด
มาดิอ่าเก่งอ่ะ
ขาขาปลูก <laughs> เหลนเลยตัวเองมันบ่ได้หลายปานใด
พี่หลอกล่าสุด
ไปผู้เดียว
โมเมนต์มึงหลอกพี่ดิคำ
โอ้นะ เอาใส่เฮาได้นะ
บ่เลือกหากมันออกบ่อย บ่เลือกอย่างละม่วนโลด
ยัน
มันบ่ลาย
ยันกับพอแหงเว้ย ให้อยู่เป็นโยนลงครัว ไม่ค่อยปัง <laughs>
คักอะไรนี่นี่มันเสะเว้ย
เออเบียมันข่อยเอาเบียมัน
เสะกว่าตัวใหญ่ใส่หากมันจะไปปลูกนี่
บ่มีดึงเอาแต่ยอด
โอ้
ของหยาน
บ้านพี่อ้อน้องเอิ้นพักอีหยังไอ้นะ มันค่อย
มันเฮาเอิ้นผักน้ำไหล
ปะ กุย นัดนั่งมากินแกงหน่อไม้
อีกอย่างนั่งก็อยู่กับลูกนั่งก็เหงาก็เลยมา
เอ้ยเฮ้ย
มาหาเอื้อย
สิสืบสวนล่าสุดพอไปทำงานแล้ว
ไปทำงานแล้วได้หาวันแหละ
เออได้หาวันเลย
โดย
อืมทำงานยังนะ
ประตูเหล้าก็ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว
มีเหล้าข้างใน
ไปพาเฮือนนั่นบอกไว้เขานะ
อ่าใส่หมองลอก ใส่กระแจข้างในบ่
บอประตูตีติดหมดเลย สีแต่เฉพาะพอกินข้าวสารนะใส่ทางไหวแล้วก็กลุ่มอยู่ดอก
อืม อืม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 แล้วก็ตีอัดหลอกหลอกตาเลย
น้องกัน พาลูกไปเที่ยวตามสบายบ่อยากอยู่แต่ในเฮือนมัน
เออ อัดสามไปโลด
เออมันบ่สบายใจอยู่แต่ในเฮือน
มันอึดอัดเนาะ
ต้องไปเที่ยวนำ
อืมอยากเที่ยวไปรอใส่กันไป
เออ
มันไม่มีแนวห่วง
บอก ถอดให้เขาเจ้านั่งไปใกล้แล้วเบิ่ง
อืมบ่เป็นหยังดอกเฮ้ย
มันกลางเว้น
อืม
กลางคืนทำแบบนี้นะ
อืม
เขาเล่นหอเองค่ะตกตกหาโคก กำลัง ปอกกล้วยไว้สิเอาไม่ต้องมาห่อลูกมากินเมื่อโตมาได้แต่หาโคกปอกกล้วยมีเลย
เด็กกับยา
ว่ายังแก ฮะ บ่กิน ข้าวคือมากแท้ ก็หญ้าห่อมาให้อาหารคือมากแท้
ไป น้องอะ ไปฝากน้องเบลสาวเจ้าได้น้องเบลค่ะ
อืม เอ้เธอ
เอาไป
ป้าไปผากน้องเบลปะกับน้องอันเตี้ย ได้มาจากอันนั้นน่ะ
ในใบสองคมเขากินเบิดแหละสาม
อืม เอาไปผากน้องเบลกับน้องเตี้ยปะน้องจัด
ฮะ
มาเลยพยากเรียนกองแค่น้อยน้ำน้อง
ไม่ใช่แม่ปอกให้
ทำไปบ่น้ำอ่อน
เอาฮะ
นี่เห็นเพื่อ
เอามากัดตุ้ยนี่เอา
กูไปกินน้ำยาไว้
ไว้ไว้ไว้นี่ยากแก้อะไรนี่
เร็วเร็วเร็ว นั่นนั่นนั่นเอื้อยมาแล้วซ้อม หาใช้ พูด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 
มาเด้อ
พูดพูดเดี๋ยวพี่พี่ นี่ล่ะ
ใช่อันอันหนึ่งวะ ใช่กีบหนึ่งวะ
อีน้อย
นี่แหละตัวน้องเอาไหนเอาให้น้อง
อีน้อยซะ ดีใจเอื้อยมาอีน้อยซะไปมานี่ไปมาหลัดเลย อีน้อย คือนั่นมาแท้สิ บอกมาดู อีน้อย คือนั่นมาแท้นะ
เอาเอาลูกเอา
เอาแพงกันก่อน มาแพงกันก่อนเลยมาก่อนแล้วนะ
มือเป็นยังคนห่ออยู่นะ จักแล้วแม่มาตะกี้ผักแหวนจะฟังหัวเผือกเลยอยู่จักน้องเผือกเนาะ
ฮะ เอานี่เอา มากัดตุ้ยไว้
กันมือ
บ่กินบ่กินยากกินเถอะ
มันเป็นยังไง
อย่าอมเลยอย่าอมเลย
ตั้งพ่อชื่อๆนี่ ตัวเองก็ตัดคือกันในผมนะว่าเอาเร็วลง
ให้พูด
แต่เพื่อนเพื่อนใส่เครื่อง ร้อยเพื่อนจกนมออกมาร้อยเพื่อนว่า อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องไอ้พื้นก็มีนี่ว่าจะ
เอา หัวน่าจะให้มันคลายเครื่องไว้นะยองพิงแหงใส่
แม่นบอก
ยองพิงแหงลงในน้ำใส่หอย
อือนม มาแล้วพอได้ อืมไปซื้ออาหารหมู
จมไปหาหน่อไม้ยัง
นมเปรี้ยว
หาหน่อไม้ยัง
หาเอาไว้ให้น้องกิน
อืม
หมอไม้เขาว่าไม้เอ้ยมาเถอะมากุนกระปูใส่ทอดว่ะ พากันมาอยู่ในใส่น่ะ
ไปอยู่ในเที่ยงอ่ะนะเฮ้ยห้องว่าไล่งัวไปให้งัวก็เต็มเพื่องเนาะเฮ้ย
สมพอจะว่าเลี้ยวหาสอดไต่สอดเนื้อ
อีไม้เมื่อล่ะบ่
โอ้อะ
ก็ไปหาอัน ไล่งัวไปเลยว่าสิเอาเครื่องเขาอันนั้นเด้
กินน้ำยา บ่เป็นหยัง
เอาเนี่ยค่ะแกได้บ่ว่ามันแกให้มา
คอย กำลังสิโง่มาห่อผัด
เออ
ร้านลูกกินหมดจำ
เขาหมักข้าวต้มเนาะเรื่องลูกคอยจะมากไปข้าวต้มนี่นะ
อืม
โอ้มาเลยสิเมื่อยแล้วเนาะนอนบ่
เออว่า ตกลงกันอย่าให้เด้อว่ะเออว่าซั่นมาว่ะ
สินอนบ่มื้อนี้ สินอนเบิ่งบ่มื้อนี้
นอน มาเมื่อนอนนำแม่ละ
มันนอนจะเชื่อกันว่าจะนอนกัน
บ่ให้ถ่ายได้จังได
เมื่อจะหัน
พักมือนี้บ่ให้ถ่ายเอื้อยนะ
อะไรยังนะ
ไปเมื่อมาไปไปอยากค่ะ
อ่ะครับเอาน้องลูกน้องสิตก
ลงว่ะ
จะมาเล่นไหมวะลูกไป
ไปพุดได้ว่าซั่น เด้เอ้ยพุดมาเลย
ไปซื้อบ่
ไปลงเลยนุ่มมานี่เอาน้องลงเลย
ไปพากันลงเล่นอยู่ลูกไปไปหาอยากโอ้ยเอ็ดอยากมันเอามาละค่ะ ไปนั่งหาอยากมาไป
แค่แทนเพิ่นคือมาถึงมือเนาะ
อืมมาถือกะลีเฮ้ย
บ่